แหล่งอาหารแหล่งหญ้าดีเราก็เลยพักให้ช้างของเราได้กินหญ้ากินอาหารก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปต่อนะครับ ก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับร้อย ร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับร้อยเจ็ดสิบกิโล ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ ห้าถึงหกชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มา มาพัก กลางทางนะครับ เพื่อจะรอ ชัยมงคลแล้วก็ จะได้เดินทางไปพร้อมกันนะครับผม พักทานข้าวแล้วก็ให้น้องช้างเราได้กินหญ้ากินอาหาร เติมพลังไปเรื่อยนะครับเพราะว่าเราไม่รีบนะครับเพราะงานก็ยังไม่ถึงนะครับงานพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็จะ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับ น้องช้างก็จะได้ไม่เหนื่อยด้วย แล้วก็จะให้ ช้างกินหญ้ากินอาหารไป ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มายังไม่ได้ออกไป ไกลเท่าไหร่ครับออกแค่ออกมาจากที่พักเดิมแล้วก็มาพัก รอ ข้างหน้า ชัยมงคลนะครับชัยมงคลตอนนี้อยู่ ด้านหลังยังมาไม่ถึงคำหมื่นเรานะครับ เราก็เห็นแหล่งอาหารแหล่งหญ้าดีเราก็เลยพัก ให้ช้างของเราได้กินหญ้ากินอาหารก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปต่อนะครับ แล้วก็เตรียมเสบียงเตรียมอาหารหลายอย่างนะครับ เพื่อจะให้น้องช้างได้กินไปตามทางนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือบรรจุน้ำให้เต็มถังนะครับเพื่อจะได้ อาบให้ช้างในขณะ เดินทางนะครับผม ช้างเราจะไม่ได้ไม่ร้อน ทั้งหลังแล้วก็ร้อนทั้งเท้านะครับ พื้นรถก็จะได้ไม่ร้อนนะครับรดน้ำไปเรื่อยนะครับ นี่ก็ กำลังทำกับข้าวนะครับแม่ครัวของเรา รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้ครับแถวนี้ก็เป็นป่ามันป่าอ้อยนะครับ บริเวณนี้เป็น ที่เนินสูงนะครับปลูก ข้าวไม่ค่อยได้นะครับจะทำส่วนมากจะทำเป็น ป่ามันป่าอ้อยนะครับ ก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับร้อย ร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับร้อยเจ็ดสิบกิโล ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ ห้าถึงหกชั่วโมงนะครับ ก็ไปเรื่อยๆก็คง ไม่ไกลเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรา วิ่งประจำเรารู้จักทางลัดทาง ไปทางมาแล้วครับเราก็ไม่ไม่ถือว่าไกลครับไปบ่อยครับไปบ่อยมาบ่อยครับ อุดรหนองบัวลำพูนี้ไปบ่อยมาบ่อยครับจนรู้จักเส้นทางแล้วก็ รู้จักเส้นทางลัด แล้วนะครับผม มือเรานี่บรรจุอย่างเดียวครับช่วงนี้ เหมือนจะรู้ด้วยครับว่าต้องเดินทางไกลครับ อัด อัดอย่างเดียวเลยครับ จะได้เจอเพื่อนแล้วครับสาวคำหมื่นของเรา วันนี้ก็จะได้เจอเพื่อนเยอะนะครับ ได้ยินคร่าวๆประมาณ แปดเก้าเชือกนะครับไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องรอดูครับเพราะว่า คนโต้งก็ไม่ได้ถามคนอ้วนด้วยครับว่าไปกี่เชือกครับ ก็เลยไม่รู้รายละเอียดสักเท่าไหร่ครับ สำหรับเมนูของควานก็วันนี้ก็ จอดซื้อ ไก่ย่างวิเชียรนะครับ จอดซื้อไก่ย่างวิเชียรข้างทางก็ กินกับข้าวเหนียวส้มตำครับ ก็ไม่ไม่ยากครับ อาหารไก่ย่างวิเชียรนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับกับส้มตำนี่อากาศร้อนๆนี่ก็ชอบมากครับถูกกันครับ น้องช้างนี่ก็จะอัด อัดให้เต็มกล่องก่อนเดินทางครับ เมื่อคืนนี้ก็กินทั้งคืนครับ เป็นต้นไผ่ วันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหญ้าเป็นใบไม้นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ร้อนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อากาศดีครับมีลมครับ มีลม มีลมพอให้ ได้เย็นนะครับไม่ไม่ร้อน สองสามวันแล้วครับผมลมตลอดเลยครับไม่ร้อนนะครับ ตอนกลางคืนนี้ก็หนาวด้วย นี่ชัยมงคลนี่ก็อยู่ถัดจากคำหมื่นไปประมาณ สี่ห้า โลนะครับ เพราะว่า ผมมาจอดก่อนแล้วก็ ลืมลืมที่ว่าอะไรลืม ลืมโทรหาครับลืมติดลืมติดต่อกันว่ามาถึงไหนแล้วครับนึกว่าจะไป ไกลกันแล้วนี่ที่อยู่ที่ไหนได้พอพักแล้วก็โทรไป บอกว่าอยู่ใกล้ๆกันเองครับ ก็เลย พักคนละที่ครับเดี๋ยวเวลาออกก็นัดเวลากันออกนะครับ เดินทางไปพร้อมๆกันนะครับ มีใบไม้มีเครือให้กินเยอะเลยครับวันนี้ จะง่วงไหมเนาะคำหมื่นเดินรถนี่ ดูขนาดแค่นี้ก็ยัง ตาพริบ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 แล้วนะครับนี่ ขนาดแค่นี้ยัง ไม่ค่อยอยากลืมตาเลยนะครับ ง่วงแล้วครับ ให้เขาพักผ่อนนิดนึงครับเขาจะได้ ไม่ง่วงตอนเวลาขึ้นรถนะครับ ขนาดแค่นี้ก็ยัง หลับตาแล้วครับนี่ ดูตาครับเล็กๆแล้วนะครับไม่ยอม ลืมตาแล้วครับ กินเก่งมากครับ กินเร็วมากครับ ดูท่านี้คำหมื่นดูจาก เหมือนจะนี่นะครับผมคำหมื่นท่านี้สวยมากครับ คำหมื่นหุ่นเต็มจอนะครับคำหมื่นของเรา ยังรักษามาตรฐานได้ดีมากครับ เรื่องความอ้วน ไม่ยังไม่มีเชือกไหนที่มาแทนที่ได้ครับขนาดผมไปเจอแม่โบวี่ยัง ยังดู ยังดูไม่เท่า คำหมื่นนะครับ เดี๋ยวงานนี้ผมจะไปเทียบกับน้องส้มโอครับ ไปเจอกับน้องส้มนะครับเพราะว่าคำหมื่นก็จะได้ร่วมงานกับน้องส้มด้วย เดี๋ยวผมจะพาคำหมื่นไปเทียบกับน้องส้มนะครับว่า ช่วงที่เราห่างหายกันประมาณหลายเดือนแล้วนี้ ใครจะโตใครจะใหญ่กว่ากันนะครับ รอชมกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูครับช่วงที่ คำหมื่นไปเจอเพื่อนๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ